ผู้จัดการโตโยต้านะคะจะมอบผ้ากันเปื้อนนะคะให้กับผู้เข้าแข่งขันกินลำไยกระท้อนนะคะทั้งหกโซนนะคะสิบสองท่าน
พอ
คณะกรรมการนะคะขอเรียนเชิญเลยนะคะ
ขอเข้าประจำโซนก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะรับแขกทุกคนนะครับนะเข้าเข้าเข้าประจำโซนก่อนนะครับนะ
โซนหนึ่งนะคะโซนหนึ่งโซนทางห้องเบอร์นะคะ ถ้าไม่มีนะคะท่านผู้นำนะคะหมู่บ้านนะคะพ่อหลวงนะคะมีทั้งหมดหกหมู่นะคะ ท่านต้องส่งนะคะท่านต้องส่งผู้เข้าแข่งขันนะคะมาร่วมกิจกรรมนะคะ มีส่วนร่วมนะคะขอเรียนเชิญนะคะ โซนหนึ่งโซนหนึ่ง นะ มาแล้วนะคะพ่อหลวงบัญชานำทีมนะคะถ้าไม่มีผู้เข้าแข่งขันพ่อหลวงบัญชาจะขึ้นมาทำการแข่งขันนะคะ โซนที่หนึ่งนะคะ มาเลยนะคะสองคนนะคะโซนหนึ่ง กรรมการครบหรือยังคะหกโซน
โซนหนึ่งยังครับโซนหนึ่ง
สู้ไหมครับสู้ไหมฮะ
โซนหนึ่งอันนี้
เชิญโซนหนึ่ง
สู้ครับสู้ครับ
โซนอันนี้โซนสองใช่ไหมคะสองท่าน
เอาแป้นเลยนะครับ
สองท่านนี้โซนสองใช่ไหมคะคุณพี่ โซนสองอันนี้พ่อโซนสามโซนสามหายไปไหนโซนสาม โซนสามผู้ใหญ่บ้าน ค่ะโซนละสองคน
โซนอย่างโซนอย่าง
ผู้ใหญ่บ้านรับผิดชอบนะคะ ผู้ใหญ่บ้านรับผิดชอบเลยค่ะโซนสามผู้เข้าแข่งขันหายไปหนึ่งท่านนะคะท่านต้องรับผิดชอบนะคะ
สู้ครับสู้ครับ
ท่านเป็นผู้นำนะคะ
เป็นการแข่งขันกินลำไยนะครับท่านครับ
มีโต๊ะเนาะโต๊ะหนังเนาะ
<laughs> ที่จากไหนจากไหน
อ่าผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบครับโซนห้าครับ
ผู้ย้อน โอเคครับ
ครับผม
เอาให้ได้นะครับนะ
ครับผมพร้อมครับ
เอาให้ได้ชนะนะครับ
พ่อหลวงนุนะคะหมู่ยี่สิบห้าท่านต้องรับผิดชอบนะคะ โซนสามนะคะผู้เข้าแข่งขันหายไปหนึ่งท่าน ท่านต้องรับผิดชอบนะคะชายก็ได้หญิงก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะให้ทางคณะกรรมการตัดสินเป็นผู้ชี้แจงนะคะกฎกติกาในการแข่งขันกินลำไยกระท้อนนะคะ
ขอขอนิดนึงครับขอขอเพิ่มโต๊ะหน่อยนะครับนะ มันติดกันเกินนะครับนะขอเพิ่มโต๊ะ
ขอเพิ่มโต๊ะนะคะโต๊ะติดกัน
คือขอโต๊ะโต๊ะตรงตรงจุดลงทะเบียนมีมีว่างไหมครับนะขอสักหนึ่งตัว เราจะต้อง นะ เราจะต้องระมัดระวังตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าเราเปิดปากแล้วนะครับนะ
ก็ผู้แข่งขันทั้งหมดก็มีอยู่เก้าท่านนะครับ
ขออีกตัวนะครับจะได้
มีอยู่เก้าท่านนะฮะ ก็ ทางไหนจะมีอย่างพอมูครับเนาะ
เดี๋ยวเราจะจัดโต๊ะใหม่นะครับนะไม่เพราะว่าจะได้ไม่ต้องติดกันเยอะนะ
ลำไย กระท้อนเนาะ
ใช่
ครับนะ
มี
หมู่
กระดาษทิชชู่นะฮะ
หมู่อะไรนะพ่อ หมู่ยี่สิบห้าพ่อหลวงนุ อ่าค่ะเป็นหนึ่งท่านนะคะโซนสาม ไม่ได้นะคะต้องครบนะคะถ้าท่านเป็นผู้นำท่านต้องเข้าร่วมการแข่งขันแทนนะคะถ้าไม่มีลูกบ้านมานะคะ
ก็เป็นเวที ของวันลำไย วันกระท้อนนะครับ
เราไม่ต้องรีบนะครับนะเราเรา
ของดีตำบลห้วยสักนะฮะ
จัดให้เรียบร้อยนะครับนะ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ
เดี๋ยวเราต้องแจ้งคณะกรรมการ
วันที่สิบสามสิงหาคม
แล้วก็
อาเชิญเลยค่ะมาแล้วนะคะอ่ะโซนอะไรคะ
เป็นกิจกรรมการส่งเสริม การตลาด ของผลิตภัณฑ์
โซนอะไรคะ ท่านอยู่โซนอะไร
พี่น้องเกษตรกรนะครับลำไยแล้วก็กระท้อน
เอากรรมการจัดใหม่ครับจัดจัดที่ใหม่ให้ให้เหมาะสม
ของตำบลห้วยสักนะฮะ
อย่าให้ใกล้กันเกินนะครับนะ
เป็นการส่งเสริมประชาสัมพันธ์แล้วก็เป็นการ
เออ
ส่งเสริมการท่องเที่ยวรวมทั้งเป็นการกิจกรรม
พอสมควรอย่าให้ใกล้กันเกิน
นันทนาการนะครับ เชื่อมความสามัคคีตัวนะครับ ตอนนั้นที่โรงเรียน
หมู่สามโซนหกโซนหกทางนี้เลยค่ะ
ห้วยซัก วิทยาคมนะครับ
โซนหก โซนหกอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
ตอนนี้กำลังเตรียมการอยู่นะครับ ตรงนี้ผู้แข่งขันอยู่สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่กำลังจัดสถานที่อยู่นะครับนะ
โซนหกนะคะคุณชยุทธ
สิบท่านนะครับ
แล้วคุณอนุสรณ์น้ำสามอยู่ไหนคะ อนุสรณ์น้ำสามโซนหก ได้ค่ะมาเลยถ้าไม่มีผู้ใหญ่บ้านรับผิดชอบนะคะเชิญเลยค่ะ ทำการแข่งขันนะคะขอเชิญเลยนะคะ โซนเลยลูก หกอ่าโอเคครบอนุสรณ์เอ่อโตโยต้าคะผ้ากันเปื้อนโตโยต้าผ้ากันเปื้อนยังไม่ครบนะคะขาดสองผืน อันนี้โซนหกสองคนชยุทธอันนี้ อนุสรณ์ โตโยต้าโตโยต้าเชียงรายนะคะขอผ้ากันเปื้อนเพิ่มสามผืนใช่ไหมคะ อันนี้โซนสามไงโซนหนึ่งโซนสองโซนสามมาเลยค่ะพ่อด้านบนเวทีมาสุดยอดนะคะ ดนตรีน้องปุ๊กพี่ขอเพลงแดนแดนมันๆนะคะประกอบ ทางนี้เลยค่ะโซนสาม อ่า
โซนอย่างโซนอย่าง
ชื่ออะไรคะ
มาจากโซนอย่าง
ขอบคุณนะคะโตโยต้าเชียงรายนะคะมอบผ้ากันเปื้อนนะคะให้กับผู้เข้าแข่งขันนะคะกินลำไยกระท้อนอ่ะตอนนี้ขอให้ท่าน
โซนหนึ่งแล้วปะบ้านอย่างบ้านอย่างอ่ะ แน่ใจว่ากิน ชนะเหรอ แน่ใจว่าชนะก็
ก้าวถอยหลังออกมาหนึ่งก้าวนะคะอ่านะคะแล้วก็เอามือไขว้หลังไว้นะคะเดี๋ยวทางพิธีกรจะให้คณะกรรมการนะคะ
น้อง
ชี้แจงนะคะกฎกติกานะคะการแข่งขันนะคะ
น้องดาครับตอน
ค่ะ
ก่อนที่เราจะเริ่มนะครับ
ค่ะ
อยากจะรู้ว่าหน่วยพยาบาลอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ด้านอาคารตรงนี้ค่ะหลังคาสีเขียวค่ะ
โอเค นะครับนะเพราะว่า
สแตนบายค่ะ
เพราะมันมีอยู่ปีหนึ่งกินเม็ดกระท้อนเข้าไปครับ แล้วมันออกไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณหมออันต้องเตรียมพร้อมนะครับนะ เอาละตอนนี้เรามี สมาชิกของเราครบทุกหมู่บ้านแล้ว เดี๋ยวเราจะให้คณะกรรมการได้ชี้แจงนะครับว่าการแข่งขันเป็นอย่างไรนะครับเอาน้องดาช่วยชี้แจงหน่อยครับว่าการแข่งขันของเราจะ มีกติกาอย่างไรจะให้คะแนนอย่างไรนะครับ อันดับแรกพวกเราปรบมือให้กับผู้ที่ทำการแข่งขันนะครับนะ เขาไม่ได้กินข้าวเช้ามานะครับ กินกินกระท้อนลำไยงานนี้ ก็ถือว่าโอเคครับคนละสามร้อยนี่คุ้มเนาะ <laughs> โอเคครับอ่ะตอนนี้น้องดาช่วยแจ้งกติกาเลยครับ
ครับทีนี้เรามาฟังกติกานะครับว่า กติกาปีนี้จะแตกต่างจากทุกปีนะครับทุกปีนี้เราจะ เป็นคนเก็บให้ปีนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิด เราจะมีกติกาเพิ่มขึ้นจะมีใบเหลืองด้วยใบแดงด้วยนะครับปีนี้ปีทุกครั้งเราไม่มี เนื่องจากปีนี้เราใช้เครื่องชั่งดิจิตอล มันจะเป๊ะๆเลยนะครับ ขั้นที่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ท่าน แกะแกะแกะออกวางๆแล้วก็ กินเสร็จกินเสร็จให้วางกับที่นะครับอย่าให้กระตกกระเด็นเดี๋ยวจะมีเจ้าการเดินอยู่ด้านหลังด้วยว่าใครทำตกเราจะให้เก็บมาด้วยนะครับเก็บถ้าท่านไม่เก็บเราถือใบเหลืองถ้าจะไม่เก็บอีกเราจะให้ใบแดงเราจะไม่นำมาชั่งนะครับเราจะไม่นำมาชั่ง อ่าเพราะว่าเดี๋ยวมันเพราะว่าหนึ่งเม็ดเนี่ยผมเคยทดลองชั่งดูแล้วครับเล็กเม็ดหนึ่งเนี่ยประมาณสิบกรัมกับสิบกรัมเนี่ยมันมีผลต่อคะแนนนะครับซึ่งคะแนนปีไอ้คะแนนปีนี้เนี่ย ตอนที่หนึ่งพันห้าร้อยบาทถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตอนที่สองเนี่ยมันจะ พันสองร้อยบาทหรือไงเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะครับรางวัลที่สามจะแปดร้อยบาทจะมีสามรางวัล มีสามรางวัลเพราะมีผลต่อคะแนนเพราะนั้นเราจะดูด้วยว่าใครกินตกเดี๋ยวเราจะให้เก็บเราจะจำไว้เลยก็ได้การจะจำไว้ว่าใครกินตกให้เก็บไว้ให้หมดแต่เมล็ดอย่ากำไว้ในมือนะครับ กินเสร็จอย่ากำไว้ในมือเอาวางรวมกันหมดนะครับแล้วเรานำมาชั่งคนไหนกินไม่มากที่สุดแสดงว่ามันเหลือน้อยที่สุดคนนั้นก็ชนะได้คะแนนไปนะครับเข้าใจตรงกันเนาะ
อยาก
เราใจตรงกันนะครับอย่ากินแล้วจะกระเด็นนะครับเดี๋ยวเราเราให้เก็บอย่างนั้นเราไม่นำมาชั่งนะครับ
อยากถาม อยากถามท่านสงกรานต์ว่า ครั้งหนึ่งกี่นาทีครับเราใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
สามนาทีครับสามนาที
สามนาที
ครับ สามนาที
เอาเป่านกหวีดให้หยุดใช่ไหมครับ
ครับเราจะเป่านกหวีดเริ่มต้นแล้วก็ เป่านกหวีดให้หยุดนะครับถ้าหยุดหมายถึงว่าหยุดหมดเลยนะครับ กติกาเป็นไปตามนี้นะครับ เอาพร้อมหรือยังครับพร้อมยัง ถ้าพร้อมแกะแกะก่อนเลยครับแกะถุงกันเลยครับแกะถุงก่อน
เมื่อก่อนเราไม่เอาเม็ดออกนะครับตอนนี้เราเอาเม็ดออกนะครับ
เดี๋ยวเทไปใส่ที่ถุงที่เหลือนะครับเทไปใส่ถุงถุงที่เตรียมไว้ถุงใหญ่ๆนะครับถุงใหญ่เดี๋ยวเทไปตรงนั้นนะครับห้ามตกห้ามหล่นนะครับ มันมีผลต่อคะแนนนะครับมีผลต่อคะแนน เออน้ำไม่เกี่ยวครับน้ำไม่เกี่ยวลำไยกับกระท้อน น้ำไม่ได้กินเผื่อใครสำลักนะครับ ส่วนไหนเรามาชั่งหมดนะครับเปลือกก็ชั่งเมล็ดก็ชั่งหมดนะครับเพราะนั้นอย่าให้ตกนะครับ ถ้าตกเราจะเก็บเราจะไปดูแล้วนำมาเก็บนะครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยว เราวางไว้วางไว้ครับอย่าพึ่งครับอย่าพึ่ง อ่า เอาละครับพอแล้วครับนี่แกะเรียบร้อยนะครับแกะเรียบร้อยนะ ถุงใครถุงมันนะครับเศษที่เหลือนะครับ อ่าเดี๋ยวนะครับ เอา เตรียมความพร้อมครับเตรียมความพร้อม เอาพร้อมหรือยังครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่ครับพร้อมหรือยังพร้อมเตรียมพร้อมแล้วนะ เอาละครับระวังนะครับเตรียมความพร้อม
บอกกันดังๆใจดวงนี้มีแค่เธอ บอกกันเบาๆฉันรักเธอเต็มเหนียว อะเต็มเหนียวไปเลยพี่ อะเต็มที่ไปเลยเธอ จริงจังพอใจใส่ให้เต็มพิกัดไม่ต้องประหยัดนะให้เยินเยอะอย่าไปมัวออมมือหรือออมมือเธออย่าทำยึกยักนะจะรักใครบอกกันดังๆใจดวงนี้มีแค่เธอ บอกกันได้บอกฉันรักเธอเต็มเหนียว อะเต็มเหนียวไปเลยพี่ อะเต็มที่ไปเลยเธอ
หนึ่งนาทีผ่านไป
ใส่ให้ดังระเบิดให้เป็นเพลงเกิดเลยดีไหมอย่ามัวเกรงใจกันอาสร้างสรรค์ไปเธออย่าทำยึกยักนะจะรักใครบอกกันดังๆใจดวงนี้มีแค่เธอบอกกันได้เบาฉันรักเธอเต็มเหนียว เต็มเหนียวไปเลยพี่ อาเต็มที่ถ้ามีเงิน ลงทุนทำไปแล้วใจกล้าหน่อยน้ำตาจะปล่อยนะถ้าค่อยคืนอย่ามาทำรอรีอาถ้ามีเงินเธออย่ามัวแข่งกันนะจะรักกันอยากเจอคนจริงใจ เอวมาเอวมาค่ะช่วงนี้ เจอคนจริงใจ
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาที
มีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม ถ้ามียกมือหน่อยชูนิ้วก้อยกับนิ้วชี้ เป็นสัญลักษณ์ว่ารักและใจดีแต่ยกนิ้วชี้ด้วย เจอแต่คนใจดำมาชอบทำให้ฉันสวยเจอแต่คนลวงบอกกันเสมอ คนจริงจังจริงใจยังไม่เคยเจอ เจอคนจริงใจอะมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม ถ้ามียกมือขึ้น นั่งเล่นอยู่ข้างหลัง ส่งยิ้มอีกนิดถ้าจะคิดจริงจังและขออีกอย่างต้องโสด
เอาตอนนี้หมดเวลาครับดูไพ่หลังไว้นะครับนะ
ครับเวลาสามนาทีผ่านไป
สามนาที เช็คไม้เช็คมือ เอาถอยหลังออกครับถอยหลังออกสองเก้าถอยหลังออกไปเลยครับนายกรรมการจะได้ดูนะครับ
เอาทีนี้ เอา
ถอยหลังออกเลยครับถอยหลังออกเลย
เอาใส่ถุง ครับอันนี้เก็บใส่ถุงเลยใส่ถุงเอาเทใส่ถุงเลยครับใส่ถุงเลยถุงใหญ่เลยถุงใหญ่เลย
เออ ถอยหลังครับถอยหลัง ถอยหลังครับนะไม่ต้อง
ครับเอาใส่กำลังเอาใส่ถุงใหญ่
อย่าไปอะไรอาวรณ์ครับอย่าไปอะไรอาวรณ์อ่า เราควรจะกินติดลมสิ อ่า เอาละครับนะ ตอนนี้คณะกรรมการจะชั่ง
เอาใส่ถุงใหญ่เลยครับใส่ถุงใหญ่
ลำไยกระท้อนที่เหลือนะครับนะ แล้วมาลบกันนะครับนะ
เก็บเก็บใส่ถุงใหญ่ให้เลยครับใส่เลยอันนี้ใส่ถุงใหญ่เลยใส่เลย เอาใส่ถุงใหญ่ครับใส่ถุงใหญ่เลย ใส่เลยครับ
อ่าตอนนี้เนื่องจากเรา เป็นช่วงโควิดครับเราก็ต้องระมัดระวังนะครับนะ
ใส่เลยครับใส่
เราเราไม่ได้รังเกียจกันนะครับเราอยู่ด้วยกัน
ใส่เลยครับ
นะแต่ก็ต้องระมัดระวัง
ครับ
เออ นะครับนะ
ใส่เลยครับใส่ใส่ในถุงเลยครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับใส่ถุงเลยครับเราจะกินใส่เองเลยครับใส่เลยครับ
ใส่ถุงเลยนะครับนะ
ใส่เลยครับ
ถอยหลังครับถอยหลังเลยไม่ต้องกังวลละตอนนี้เดี๋ยวกรรมการจะชั่ง เดี๋ยวก็จะจดบันทึก กรรมการกำลังเก็บ แล้วจะชั่งทีละโซนนะครับนะจะชั่งทีละโซน ปีหน้าถ้ามีคนมาแข่งน้อยเราจะเปลี่ยนน้องดา เราเปลี่ยนเป็นข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบไปเลย <laughs> นะเนาะ กินทั้งหมดเลยนะครับนะ ทุกคนมาก็มาร่วมกิจกรรมกันนะครับนะไม่มีคิดหวังอะไรนะครับ อย่าไปคิดว่าเขาเห็นแก่กินนะครับนะเขามาร่วมกิจกรรมกับพวกเรา หายากที่สุดแล้วนะครับนะ ติดคอนะครับบอกคนคนที่เชียร์ก็พูดง่ายกินกินกินแต่คนจะกินเนี่ยมันอ่า อ่าตอนนี้ท่านสงกรานต์จะเช็คละอ่า นิติกรของ ห้วยสักจะเป็นคนเช็คเองครับนะท่านสงกรานต์ จะเช็คเองนะครับจดบันทึก ว่ากินไปได้เท่าไหร่ ห้ามกินนะครับนะ กำลังชั่งอยู่ครับเราใช้ ตาชั่งคอมพิวเตอร์นะครับนะ